พระธรรมคำคมพระครูบา สติใจ วันที่ 17 มีนาคม 2568 สาธุเจ้าค่ะ รู้อ่านเขียนเรียนจดจำเรื่องนำพา พิจารณาให้รู้ผลที่ตนก่อน ใช้อาทรสะท้อนใจให้ได้รู้ ในพระธรรมมีปัญญาให้หาดู พระบุญชูท่านตั้งรู้ผู้สอนเรา ตั้งแต่1ถึง2 3ตามด้วย4พระบุญมีมาต่อ5พาเจริญ ยกตัวอย่างพาให้เห็นเป็นเนื้อหา ทางลูกศิษย์ให้คิดมาตามท่านครู พระผู้รู้ผู้บอกทางกลางความดี ต้องตั้งจิตในทางใจให้รู้ก่อน จึงอุทธรณ์เรื่องร้อนใจให้เรารู้ พระบุญมีศักดิ์ศรีมาพาให้พร สมหวังก่อนตอนสดชื่นเหมือนตื่นนอน ให้บรรลุเรื่องพระธรรมวิชากร สุขสบายจึงตามมาทางสมบัติ เห็นแน่ชัดตัดทุกข์ออกนอกหัวใจ เป็นอารมณ์ไม่สมหวังที่ตั้งอยู่ เพราะผู้รู้ผู้บอกทางวางมันเสีย มันขึ้นลงปลงแบบนี้ที่มนุษย์ บริสุทธิ์ปลงได้ในใจวาง พระธรรมคำคมวันนี้เข้าใจมากขึ้นไหมครับ พระธรรมคำคมพระครูบา สติใจ สาธุเจ้าค่ะ